ก็สวัสดีครับท่าน ทุกทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบแปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้จะพามาดูไผ่ซางหม่นนะครับ ที่เพิ่งปลูกไปเมื่อกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ลำหลายลำแล้วนะครับ แตกกอ ออกหน่อ หลายลำแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูใกล้ๆครับ อันนี้ปลูกจาก เหง้านะฮะ ปลูกจากเหง้าขุด ที่สั่งมาจากอุตรดิตถ์นะครับ นี่เมื่อกี้ผมเพิ่งตัดต้นแม่ออกไป เพราะว่ามันเบียด หน่อไม้หน่อนี้ นี่ก็กอนี้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ได้หน่อมา อันนี้รุ่นที่สามแล้ว รุ่นแรกลำเล็กๆเนี่ย นี่รุ่นสอง อันนี้ก็รุ่นสาม ตอนนี้กำลังออกหน่อ ประมาณสี่หน่อนะครับ ก็ขนาดของหน่อก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ สวยงามนะครับ ปลูกจาก เหง้า มีอยู่ทั้งหมด ตอนนี้น่าจะประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่เห็นเห็นอยู่ห้ากอนะครับ ที่ สมบูรณ์สมบูรณ์ นี่อีกหนึ่งกอ ก็กำลัง สร้างกอ มีลำเพิ่มขึ้น หลายลำ มีหน่อด้วย เมื่อวานฝนตกมาอย่างหนักนะครับ ตอนนี้ก็ เริ่มมีหน่อรุ่นที่สามขึ้นมาอีกแล้ว นะครับ เห็นไหม ตรงนี้ แล้วก็ถัดมานี้ก็อีกหนึ่งกอ อันนี้ผมก็เพิ่งตัดลำแม่ไปเมื่อเช้านี่ นี่ครับ เพราะว่า ลำนี้ใบเขากลางแล้วเริ่มหาอาหารได้แล้ว ลำแม่มันก็จะเกะกะ หน่อรุ่นลูกต่อไป วันนี้ก็ออกมาหน่อรุ่นที่สอง ออกมาอีกสองหน่อ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีผลไหมตัดลำแม่ออกไป แต่ลำแม่เขาก็ไม่มีใบมากนะครับ คงไม่ได้หาอาหารแล้ว มีนิดเดียว ลำลูกเขาก็ใบกลางแล้วน่าจะหาอาหารได้แล้ว หน่อคงไม่กระทบกระเทือน กอนี้ก็เช่นกัน กอนี้ก็ได้ ลำหลายลำแล้ว บินขึ้นไปแล้ว ใบกำลังจะกลาง แต่ยังไม่ได้ตัดลำแม่ออก ตัดดูสองกอก่อน เพราะกลัวว่ามีผลกระทบกระเทือนยังไง เดี๋ยวลองเปรียบเทียบดู อันนี้กอนี้ก็ สมบูรณ์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าหน่อรุ่นสามยังไม่ออก มีแค่หน่อรุ่นสอง ถัดมาก็จะมีอีกกอหนึ่ง นี่เป็นกอที่ ห้า กอนี้ก็เพิ่งหน่อรุ่นที่สองเพิ่งขึ้นไปนะครับ ยังไม่มีหน่อรุ่นที่สาม นี่ครับ หันมาอีกกอหนึ่ง โอ้กอนี้ ออกหน่อ ทีเดียวพร้อมกันเลย สี่หน่อ เพราะว่าหน่อรุ่นแรกก็มีแค่ลำเดียวเนี่ยได้ลำเดียว พอรุ่นสองแทงขึ้นมาเลยสี่หน่อ อันนี้เป็นกอที่มีลำน้อยที่สุดคือมีลำเดียว นี่ครับ จะให้ดูตอที่ปลูกพร้อมกัน แต่สั่งมาอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ สั่งมาแค่ห้า ห้าตอหรือว่าห้าเง่า ตายไปสาม เหลืออยู่แค่สอง ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า นี่ครับ และอีกอันนึงก็ ตัวนี้ ปลูกพร้อมกันเลยครับปลูกพร้อมกับตัวนี้ พวกนี้แต่คนละเจ้า น่าจะเป็นหน่อที่ไอ้น่าจะเป็นเง่าที่แก่ คือเขาไม่ออกหน่อไม่แตกอะไรออกมาเลยครับมีแต่ใบ ทีนี้ก็เลยแจ้งคนขายเข้าไป เขาก็เลยเคลมให้ โดยเขาบอกว่าเอาเง่าแขนง เนี่ยคือเง่าแขนงที่เขาส่งมา ก็ส่งมาเคลมทั้งหมด ก็ห้าแขนงเหมือนกันนะครับ ก็บอกว่าให้ลงดินเลยแล้วก็ใส่ปุ๋ยอัดปุ๋ย ผมก็ลงข้างๆกันเลย เพราะว่าเสียดายตัวนี้ไม่อยากขุดออก ก็ลองเปรียบเทียบดูถ้าตัวนี้รอด เดี๋ยวตัวนี้ก็ไว้อย่างนี้แหละมันคงไม่เป็นไร แต่ดูแนวโน้ม ไม่น่าจะ รอดนะ อีกอันหนึ่งเหมือนกัน ข้างๆกันเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีวี่แววเลย ไม่มีแตกใบแตกตาอะไรออกมาเลย ส่วนอีก สองเง่า ปลูกอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แตกใบมาแล้วตัวนั้นน่าจะรอด นี่ครับความแตกต่างระหว่าง เง่าขุดเช่นกัน ปลูกพร้อมกัน สังเกตดูนู้นเป็นกอเป็นลำแล้ว เดี๋ยวต้องขยายพันธุ์เองฮะอาจจะตอน ให้ลำใหญ่กว่านี้ก่อนแล้วค่อยตัดยอดลงตอนกิ่งเอา เพื่อขยายปลูกทดแทนตัวที่ตาย อันนี้จะมาพาดูไผ่อันนี้เขาเรียกว่าไผ่ฟ้าหม่นนะครับ สั่งมาจากเชียงใหม่อันนี้สั่งเป็นกิ่งตอนมา ก็เริ่มมีกิ่งแขนงขึ้นหลายกิ่งแล้ว นี่ครับ กิ่งนี้ล่าสุด ยังไม่เห็นหน่อเลยมีแต่ กิ่งแขนง ก็มีทั้งหมด เก้ากิ่ง แต่ว่าตายไปแล้วกิ่งหนึ่ง นี่ครับ พวกนี้น่าจะรอด นี่เริ่มมีหน่อแล้ว หน่อเล็กๆ นี่ครับ มีทั้งหมดเหลืออยู่แปดกอ นี่ครับ เอามาดู เย้ นี่ครับ นี่กำลังแตกหน่อเหมือนกัน คิดว่าน่าจะรอด ก็ปลูกบริเวณเดียวกันเลย นี่ครับ แตกต่างกันไป อันนี้ ยังเล็กอยู่ ส่วนตัวนี้มันน่าจะ ดินมันน่าจะอุ้มน้ำเกินไป เพราะว่ามันติดกับนาข้าว ดูใบมันเหลืองๆ แต่ใส่ปุ๋ยไปแล้วมันก็แตกขึ้นมาใหม่ มัน ใบมันดูเขียวอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า กิ่งเล็กมาก และอยู่ริมน้ำด้วย นี่ครับ กับไผ่ฟ้าหม่นกับไผ่ซางหม่น ปลูกเปรียบเทียบกัน โอเค ขอบคุณครับ